แล้วตอนนี้นะครับกำลังขับเจ้า isuzu D-Max นะครับ4ประตูนะครับปี03เครื่องเล็กกลับบ้านนะครับ สวัสดีครับ Nano ok นะจ๊ะมาพบกันอีกหนึ่ง EP นะครับ EP นี้นะครับเดี๋ยวจะไปดู D-Max นะครับเครื่องไดเรกกันนะครับที่นครชัยศรี นะครับ ก็ เบื้องต้นนะครับเจ้าของแจ้งมาเท่าที่คุยนะ เขาบอกรถเขาสวยนะครับแต่วิ่งเยอะหน่อยนะครับไม่มีไอ เครื่องไม่มีไอนะก็ ราคาก็ตึงอยู่เหมือนกันแต่ถ้ารถมันสวยจริงแต่เป็นตัวกระจกมือหมุนนะ เป็นตัวกระจกมือหมุน ก็ถ้ารถมันสวยจริงผมว่ามันน่าจะขายตัวมันเองได้นะเพราะว่า มันเป็น D-Max แล้วนะครับ D-Max ตอนนี้ก็ไม่ได้ว่าแพงนะ ในท้องตลาดอ่ะ D-Max สภาพแบบว่า กลางๆมีริ้วรอยบุบๆบี้ๆหน่อย D-Max ก็อยู่กัน ไม่ข้ามแสนก็เจอนะ แล้วก็ แสนต้นๆก็เยอะแยะมากมายนะแต่ตัวนี้มันเป็น4ประตูลืมบอกมันเป็น4ประตู นะครับเป็นรถ4ประตู เครื่องไดเรก 2,500นะ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ารถมันจะสวยไหมสวยแค่ไหนยังไงนะครับถ้าเขาให้ถ่ายนะ ไปถึงแล้วเขาให้ถ่ายคลิป เดี๋ยวผมจะถ่ายนะครับแล้วเก็บมาฝากว่า บรรยากาศการซื้อขายมันเป็นยังไงนะการดูรถดูอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าเขาไม่ให้ถ่ายก็ช่วยไม่ได้เพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ของเขานะครับเพราะมันเป็นรถเขานะครับ โอเคเดี๋ยวไปเจอกันหน้างานเลยนะครับ
เอาไปดูหนูหนูชอบมา
ไฟต้องชาร์จกันตรงนี้ สรุปนะครับเจ้า ISUZU D-MAX นะครับเครื่อง 2,500 นะครับตัว มือหมุน นะครับก็ จบนะครับจบเข้ามานะครับสีสันโดยรวมนะครับเจ้าของเพิ่งทำมาถือว่าสวยนะ สวยใหม่ สีเต็ม นะครับ รอบคันถ้าสีสวยนะ ตอนแรกผมนึกว่ารถสมุทรสาครมันต้องดูคัสซีกันก่อนไง สีสันสวยงามนะ ภายในนี่ถือว่าสวยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวโลนะครับ ตัวโลสุดในรุ่นแต่ว่า ก็อย่างว่านะ สภาพมันได้ผมไม่ค่อยเกี่ยงราคาเท่าไหร่ นะครับ แผงประตูซอกเซิร์กสวยนะ ถ้าคุณหาใช้ดีตัวดีเล็กผมว่า ไดเล็กนะครับ ตัวนี้ถือว่าโอเค นะครับ ห้องเครื่องสวยมากนะครับรถคันนี้ เดี๋ยวเปิดให้ดูห้องเครื่องกันนะ เดี๋ยวดูภายในครบสีแล้ว นะ แผงหลังคาดูว่าใช้ได้นะครับรวมๆได้ประมาณนี้นะครับ ผมมองนะ ลดราคาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูเลขเครื่องเลขคัสซีกันครับ ครับ นี่เขาเล่มมาให้ดูนะ นี่นะครับฝากระโปรงเดิม นะ ก็มีก็ทำสีมานะครับซอกเซิร์กเดิม นะครับ รถมีไอนิดๆนะ ไม่มีนี่หลอกกันแล้วนะครับรถอายุอานามเยอะนะครับ เครื่อง 2005 นะครับห้องเครื่องสวยนะแห้งๆเลย นะผมยังชอบเลย นะขายหาอยู่คันนี้ผมว่าไม่ผิดหวัง นะครับ เดี๋ยวผมดูเลขเครื่องก่อนแล้วกันนะก็อย่างที่เรียนอย่าลืมนะ ที่ผมบอกไว้นะครับเพราะว่าเลขเครื่องเลขตัวถังสำคัญนะครับ ยังไงก็ซื้อรถดูด้วยนะครับผมก็ดูทุกคันนะครับ เดี๋ยวดูก่อนแล้วยังไงเดี๋ยวกลับไปรีวิวที่บ้านให้ดูอีกทีนะจ๊ะ แล้วตอนนี้นะครับกำลังขับเจ้า ISUZU D-MAX นะครับ4ประตูนะครับปี03เครื่องเล็กกลับบ้านนะครับ ฝนตกนะครับ ก็ขับได้เรื่อยๆนะครับรถติดนะครับ ก็ถามว่าตัวรถมันโอเคไหมผมว่าตัวรถมันโอเคนะผมก็เลยเอามานะครับ ราคามันก็ตึงๆหน่อยแต่ว่า มันเห็นรถมันแล้วมันก็อย่างว่านะห้องเครื่องมันสวยนะครับตัวรถมันได้นะครับสีเต็ม นะครับสีนี่สีเต็มเลย นะครับสีสันรอบตัวนี่ไม่ต้องไปทำเลย นะครับใครหาไปใช้เนี่ยผมว่ามันคุ้มเลยนะครับ ก็ราคาแสนต้นๆนะ พูดถึงนะ เดี๋ยวนี้รถมันก็ อย่างว่านะผมเห็นมันเป็นเครื่องไดเรกด้วยนะ ก็เลยกล้าสู้ราคาเขามานะครับเพราะว่า ถ้าเป็น D-Max เนี่ยถ้ามันเป็น04 05เครื่องคอมตัวแรกๆเนี่ยผมยังไม่สู้ราคานะ ผมก็ไม่ค่อยกล้ากับมันเท่าไหร่แต่ถ้าเป็น D-Max เครื่อง Direct เนี่ย ผมยังค่อยสู้ราคาหน่อยเพราะว่าเครื่องมันไม่ค่อยจุกจิกนะครับถ้าเป็นเครื่องคอมเครื่อง 3,000 พวกเนี้ย หรือว่าเครื่อง 3,000 ของมันเนี่ยรุ่นนี้มันจะมี 2,500 กับ 3,000 นะครับ ถ้าเป็น 3,000 มันก็จะเป็นปั๊มไฟฟ้านะครับก็ปัญหามันก็เยอะอีก นะแล้วถ้าเป็นเครื่องตัวนี้ก็จะปัญหาน้อยหน่อยนะครับเครื่อง 2,500 แล้วก็ถ้าเป็นเครื่องคอมแล้วปี04 D-Max นะ ก็อย่างที่รู้ๆกันนะครับว่ามันมีปัญหาเยอะนะครับแต่คันนี้มันก็ เห็นมันเป็นเครื่องไดเรกผมก็เลยเอาหยวนๆนะครับเอามาขายเพราะว่าตัวรถมันสวยนะครับแล้วก็เครื่องก็ถือว่า เอาเป็นว่าพอใช้ได้นะครับรถมีอายุแล้วนะครับปี03นะครับมีไอนะครับมีพ่นนิดๆนะครับถือว่าเป็นเรื่องปกติแล้วนะครับเพราะว่า เครื่องไดเรกเนี่ยมันก็จะมีจุดบอดของมันอยู่เหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่ามันไม่มีนะครับเพราะว่ารถทุกคันเนี่ยเวลาเครื่องใช้งานมาเยอะๆเนี่ย หรือว่าใช้งานมานานๆเนี่ยเป็นทุกคันนะครับมีไอทุกคันนะครับมีพ่นนิดๆหน่อยๆเนี่ยเป็นเรื่องปกติแต่ถ้าพ่นจวดจวดออกมาเลยเนี่ยมันนี้ไม่ไหวนะครับอันนี้รับไม่ได้นะครับ ก็โดยรวมนะครับถือว่ามัน เจ้า isuzu เนี่ยผมโอเคนะ รับสภาพได้นะครับแล้วก็เดี๋ยว ไอ้คันไมตี้นะครับผมก็จบกับเขาไว้นะครับเดี๋ยว ต้องดูก่อนว่าจะเข้าไปเอาวันนี้หรือพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวดูอีกทีนะครับเพราะว่า มันขับกลับมาไม่ได้นะครับเพราะว่าไม่ใช่ว่าขับไม่ได้รถขับไม่ได้นะ คือผมไปเอากับแฟนสองคนหมายถึงว่าไปเอารถเนี่ยสองคน มันไม่มีคนขับแล้วก็ ต้องเอาคันหนึ่งกลับมาราชบุรีก่อนนะครับก็เอาเจ้าดีแม็กกลับมาก่อน นะครับ เจ้าดีแม็กคันนี้กลับมาก่อนนะครับมาราชบุรีก่อนแล้วเดี๋ยว ก็กลับไปเอาโตโยต้านะครับแต่โตโยต้าราคามอไซค์นะครับราคาหลักหมื่นนะ ราคาหลักหมื่นนะครับก็ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้มาดูรถกันก็ได้รถกลับบ้านนะ ได้สองคันนะครับเดี๋ยวไอ้โตโยต้าเดี๋ยวผมไปรีวิวให้ถ่ายให้ดูอีกทีนะคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะครับจนกว่าเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับจะพาไปดูรถอะไรกัน ซื้อรถอะไรกันก็ตามกันไปดูนะครับใครสนใจอยากซื้อรถอยากจะอะไรแบบเนี้ย สมมติผมลงคันนี้ไปชอบใจอะไรอย่างเงี้ยก็ ทักมาได้นะครับใน YouTube ก็ได้นะครับ usedcar Nano ok นะครับหรือไม่ก็ Facebook Nano ok นะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับหรือตามเบอร์โทรศัพท์ที่ผมลงไว้นะครับคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับจนกว่าจะเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ สวัสดีจ้า
Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and